จักรพรรดิอมตะจงซาน รหัสลับที่ข้ากล่าวถึงคือสัญญาที่เมื่อเอ่ยออกมาเจ้าจะต้องเชื่อฟังข้า เรื่องนี้เจ้าจะต้องทำอะไรตามใจและฟังข้าแม้ว่าเรื่องบางอย่างนั้นเจ้าจะไม่ต้องการก็ตาม ไม่เช่นนั้นแล้วข้าจะบอกกับท่านประมุขเมื่อข้ากลับมาว่าเจ้าไม่เชื่อฟังข้า จงซานกล่าวมาอย่างจริงจัง ไม่เห็นสนุกเลยอ่ะข้าก็ไม่ต้องการมัน เทียนหลิงเอ๋อที่แสดงท่าทางไม่ยินดี ไม่ เรื่องนี้พวกเราจะต้องตกลงกันให้ดีเสียก่อน หากว่าเรื่องนี้ข้าทำอะไรผิดแล้วก็ ไว้กลับมาเจ้าสามารถบอกท่านประมุขให้ลงโทษข้าได้ ทว่าหากเจ้าไม่สัญญาที่จะทำแล้วก็ เช่นนั้นพวกเราจะไม่ออกไปจากที่นี่ จงซานกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น อืมอืมอืมก็ได้ก็ได้ เจ้านี่จู้จี้จริงๆข้าจะฟังเจ้าก็ได้ ใบหน้าของเทียนหลิงเอ๋อนั้นไม่เต็มใจนัก จงซานที่เผยยิ้มเล็กน้อยที่เห็นท่าทางของนาง นางไม่ต่างจากองค์หญิงที่เอาแต่ใจ หากว่ามีสิ่งใดที่ผิดปกติแล้วแล้วก็ข้ารู้ว่าเจ้าชอบกินขนมกุยฮวา อ้อใช่แล้ว พวกเราจะใช้ขนมกุยวาเป็นรหัสลับแล้วกัน เมื่อข้ากล่าวถึงขนมกุยวาแล้วก็เช่นนั้นข้าหมายถึงว่าข้าจริงจังและเจ้าต้องเชื่อฟังข้า เจ้าต้องทำตามที่ข้าพูด จงซานกล่าวออกมาอย่างหนักแน่น ดีดีดีขนมกุยวา <laughs> เทียนหลิงเอ๋อที่หัวเราะดังลั่นมีรหัสลับเช่นนี้ด้วยหรือ อืม เช่นนั้นรอพักหนึ่งข้าจะเข้าไปเอาสัมภาระแล้วพวกเราก็เดินทางกัน จงซานพยักหน้าและกล่าวออกมา จงซานเข้าไปข้างในที่พักของเขาพร้อมกับออกมาด้วยสัมภาระที่น่าจะมีน้ำหนักเกือบห้าสิบจิน ซึ่งจงซานสะพายมันเอาไว้ได้ด้านหลัง พร้อมกับดาบยักษ์ของเขาและกล่าวมาว่า เอาละพวกเราไปกันได้แล้ว นำสัมภาระนั้นมาให้ข้าเก็บไว้ในผลึกกำไลดีกว่าแค่มองข้าก็เหนื่อยแทนเจ้าแล้วล่ะ เทียนหลิงเอ๋อหัวเราะ จงซานไม่ได้ทำอวดเก่งแต่อย่างใดเขาได้ยื่นสัมภาระให้กับนาง เหลือเพียงแค่ดาบยักษ์เอาไว้ เอิมผ้าแพรไหมแดงของข้าน่ะเป็นเพียงสมบัติระดับสองเท่านั้นจะทำให้บรรทุกได้แค่คนเดียวเจ้าใช้รองเท้าขับวายุแล้วกันนะพวกเราจะเดินทางได้เร็วขึ้น เทียนหลิงเอ๋อนั้นกล่าว ตกลง จงซานที่สะพายดาบยักษ์ที่ด้านหลังและโคจรปราณแท้ลงไปในรองเท้าพร้อมกับพุ่งตรงไปยังด้านหน้าอย่างรวดเร็ว เทียนหลิงเอ๋อก็ก้าวขึ้นไปบนผ้าแพรไหมสีแดงของนางก่อนที่จะตามจงซานไปนางเต็มไปด้วยความดีใจที่จะได้ออกจากสำนักแล้ว เทียนหลิงเอ๋อที่รู้สึกเส้นทางจะออกจากเทือกเขาก็ดีนางพาจงซานออกมาจากค่ายกลผ่านทางค่ายกลออกมาจากทางสำนักไขหยาง จงซานจ้องมองไปยังกระท่อมมุงจากที่อยู่ด้านนอกของสำนักไขหยางเขาถอดถอนหายใจออกมาคิดถึงเรื่องที่ผ่านไป เขาในเวลานี้กลายเป็นหนึ่งในสำนักเซียนแล้ว จงซานไม่ได้หยุดเพื่อทักทายผู้อาวุโสโฉซานเขาที่พาลิงเอ๋อมุ่งตรงไปยังอีกทิศทางหนึ่งทันที ก่อนหน้านี้เมื่อครั้งเขาเดินทางมานั้นใช้เวลาหลายเดือนที่จะผ่านภูเขาต่างๆทว่าตอนนี้จงซานเชื่อว่าด้วยความแข็งแกร่งของเขาและรองเท้าขับวายุจะต้องใช้เวลาไม่ถึงสิบห้าวันก็สามารถไปถึงหมู่บ้านของเขาแน่ หลังจากที่เดินทางตลอดทั้งวันทั้งคู่ก็พักเหนื่อยในเวลากลางคืนซึ่งพวกเขาได้พบกับสถานที่แห่งหนึ่ง จงซานนำเปลแขวนออกมาสองใบก่อนที่จะปีนขึ้นไปผูกบนต้นไม้สูงและทำการโรยสมุนไพรเพื่อป้องกันแมลงพิษ เอาล่ะพวกเราจะนอนบนเปลยวนกันในคืนนี้ จงซานหันกลับมากล่าวกับเทียนลิงเอ๋อ ซึ่งเทียนลิงเอ๋อดวงตาก็เป็นประกายจ้องมองไปยังเปลยวนที่แขวนบนต้นไม้นางที่จ้องมองจงซานด้วยความตื่นเต้น จงซานไอ้นี่ยอดไปเลยเจ้าคิดได้อย่างไรกัน เทียนลิงเอ๋อที่เหินขึ้นไปนอนบนเปลยวนทันทีพร้อมกับหมุนไปหมุนมาด้วยความตื่นเต้น เห็นท่าทางของเทียนลิงเอ๋อที่เหมือนกับเด็ก จงซานได้แต่ส่ายหน้าและไม่ได้กล่าวอะไรต่อไป หลังจากโรยสมุนไพรเสร็จแล้วเขาก็ขึ้นไปนอนบนเปลยวนเช่นกัน เอาล่ะเจ้าสามารถมองดูดาวได้ข้าขอนอนก่อนแล้วกัน จงซานกล่าวเทียนหลิงเอ๋อที่นอนอยู่ในเปลยวนพร้อมกับจ้องมองดูท้องฟ้าดูแสงสีดาว ดูแสงดาวและฟังเสียงเจือยแจ้วของเหล่าแมลงดูเหมือนว่าจะใช้เวลาอยู่เหมือนกันก่อนที่นางจะหมอยหลับไป ในเวลาเดียวกันนั้นข้ามผ่านมายังรัฐต้าคุณคฤหาสน์ตระกูลจงร่างแยกเงาของจงซานที่นั่งสมาธิอยู่ในห้อง ร่างแยกเงาจงซานที่ค่อยๆยืนขึ้นและจับตำราแน่นที่อยู่ด้านหน้าของเขาที่หน้าปกของมันมีอักษรที่เขียนว่าวิชาเงาจูโจ นี่เป็นเคล็ดวิชาที่จงซานร่างหลักได้พบที่หอคัมภีร์สำนักขยาง และยังมีกระดาษอีกแผ่นหนึ่งซึ่งเป็นภาพของคนที่ชื่อว่าหัวซานเหน็บอยู่ด้านใน มือที่ถือคัมภีร์ในมือนั้นร่างแยกเงาก็หายไปในทันทีร่างกายของเขาเคลื่อนที่ผ่านช่องว่างของหน้าต่างที่มีน้อยนิดไปได้จากนั้นร่างแยกเงาก็พุ่งตรงไปยังความมืดขยับกายที่บางเบาไม่ต่างอะไรกับกระดาษมุดผ่านไปตามช่องต่างๆภายใต้แสงจันทร์เงาสีดำที่เหินลอยบนพื้นเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วความเร็วของร่างแยกเงานั้นมีความเร็วเป็นอย่างมาก ร่างแยกเงานั้นแตกต่างจากร่างหลักดูเหมือนว่าพรสวรรค์ของร่างแยกเงาในการฝึกวิชากระบี่หยินร่างจันทราจะรวดเร็วเป็นอย่างมากพัฒนาการก้าวหน้าสามารถทะลวงผ่านระดับไปอย่างรวดเร็วไม่ต้องพยายามมากมายเฉกเช่นร่างหลัก ในเวลานี้เงาแยกร่างของจงซานเองก็ก้าวไปถึงระดับสามเซียนเทียนด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นสองชั่วโมง ร่างแยกเงาก็มาถึงหุบเขาแห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนี้มีบ้านหลายหลังอยู่ในหุบเขาและยังปกปิดหลบซ่อนจากสายตาผู้คน ร่างแยกเงาที่เคลื่อนที่ไปยังบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ใจกลางซึ่งมีป้ายหน้าบ้านเขียนตัวอักษรสามตัวสีดำ อันยุเวตัง แปลว่าเรือนคืนทมิฬนะครับ อ่านผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ อันเย่ตังนั้นถือว่าเป็นฝันร้ายสำหรับทางการค้าของต้าคุณทีเดียว ที่แห่งนี้ล้อมรอบไปด้วยรัฐห้ารัฐมันกลายเป็นหนึ่งในองค์กรของนักฆ่าสมาชิกนักฆ่าที่พวกเขามีนั้นมีมากมายเหลือเกินและมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากมีหลายคนที่ก้าวไปถึงระดับเก้าโหเทียนและยังมีข่าวลือว่ามีคนที่ก้าวไปถึงระดับเซียนเทียนอีกด้วย หกรัฐต่างก็หวาดกลัวที่จะกล่าวถึงองค์กรดังกล่าว ร่างแยกเงาของจงซานก้าวเข้ามาในห้องโถงปรากฏกายขึ้นพร้อมกับย่างกายเข้ามาทีละก้าว มีคนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในห้องโถงซึ่งตอนนี้กำลังใช้โคมไฟตรวจสอบแผนที่ขนาดใหญ่ เขาไม่รู้เลยแม้แต่น้อยว่าจงซานได้เข้ามาใกล้ ใครกัน ท้ายที่สุดขณะที่จงซานเข้าถึงใจกลางห้องคนดังกล่าวตอนนี้ก็รับรู้ได้จึงหันหน้าออกไปพร้อมกับกุมกระบี่ชี้หน้า เมื่อเขาเห็นคนที่เข้ามาเขาก็วางใจชายคนนี้มีอายุห้าสิบปีหน้าตาดูธรรมดาหากว่าหลงเข้าไปในฝูงชนคงไม่สามารถแยกแยะออกมาได้ จูเหริน เมื่อเห็นจงซานเขาก็กล่าวทักทายด้วยความเคารพ จูเหรินในที่นี้คือแปลว่าเจ้าของบ้านนะครับผู้นำหรือว่านายท่านประมาณนี้นะครับ อืมอันหวง ข้าเคยบอกเจ้าหลายครั้งเหมือนกันกับที่บอกกับพี่น้องทุกคน ทำไมเจ้ายังทำเช่นนี้ นอกจากนี้เจ้าที่ก้าวไปถึงระดับเซียนเทียนแล้วแต่กลับปฏิเสธที่จะเข้าสำนักเซียน ดูเหมือนว่ามันจะไม่ยุติธรรมต่อเจ้าเลยนะ จงซานกล่าวออกมาพร้อมกับสายหน้า จูเหริน ท่านเป็นคนช่วยชีวิตของข้าช่วยข้าล้างแค้นแทนตระกูลบิดาภรรยาและบุตรของข้า ข้าได้สาบานว่าจะภักดีต่อจูเหรินตราบชั่วชีวิต โดยที่จะไม่โอดครวญไม่มีอะไรที่ไม่ยุติธรรม อันหวนกล่าวออกมาอย่างเคารพ ตอนนี้เจ้าได้เป็นผู้นำอันเย่ตัง แม้แต่ขุนนางและเราราชวงศ์ยังหวั่นเกรงเมื่อได้ยินชื่อนี้ จงซานส่ายหน้าพร้อมกับยิ้ม นั่นเป็นเพราะจูเหรินสนับสนุนอันเย่ตังนั้นภักดีต่อจูเหรินตลอดไป อันหวงที่กล่าวออกมาทันที อืม ข้าคงไม่สามารถห้ามไม่ให้เจ้าเรียกข้าว่าจูเหรินได้สินะ อ่ะนี่คือเคล็ดวิชาระดับเซียนเทียนเจ้าสามารถนำมันไปฝึกได้ จงซานมอบตำราเล่มหนึ่งให้กับอันหวง เคล็ดวิชาระดับเซียนเทียนอย่างนั้นหรือ อันหวงนั้นรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เขาที่รับมาและจดจ้องมองไปยังเคล็ดวิชาดังกล่าวซึ่งเขียนเอาไว้ว่าวิชาเงาจู่โจม ข้าเองก็ฝึกฝนวิชานี้อยู่เช่นกันทว่ามันแตกต่างจากวิชาอื่น นี่คือวิชาชั้นยอด มันมีทั้งหมดสิบระดับสามารถทำให้เจ้าก้าวไปถึงระดับแก่นทองได้ เจ้าต้องฝึกฝนให้หนัก เมื่อเจ้าไปถึงระดับแก่นทองแล้วข้าจะหาเคล็ดวิชาอื่นมาให้กับเจ้า จงซานจ้องมองไปยังอันหวงกล่าวออกมาอย่างจริงจัง ครับข้าจะฝึกฝนอย่างหนักและเป็นมือสังหารให้กับจูเหรินเหมือนเช่นเคย อืม เอาละ ในตำราเล่มนั้นยังมีรูปวาดอยู่ใบหนึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเซียนเทียน เจ้าจงไปสืบมาให้กับข้าไม่ว่าจะมีชีวิตหรือตายหากเจอคนผู้นี้แล้วไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพียงแค่แจ้งข่าวมาให้กับข้าก็พอ จงซานกล่าว ครับข้าจะใช้ความสามารถพยายามทั้งหมดเพื่อที่จะหาคนผู้นี้ อันหวงยกมือขึ้นคารวะ ดี ข้าคงต้องไปแล้วเจ้าพักผ่อนเถอะ จงซานส่ายหน้าไปมาขณะพูดจงซานเดินออกมาจากข้างนอกโถง ลับสายตาของอันหวงก็กลายเป็นเงาและพุ่งกลับไปทิศทางที่เขาจากมา อันหวงเองก็จ้องมองไปยังเคล็ดวิชาเงาจู่โจม พร้อมกับถอนหายใจเขาจ้องมองไปยังทิศทางที่จงซานหายไปด้วยประกายแสงที่มั่นคงเด็ดเดี่ยว จงซานที่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าก่อนตะวันขึ้นเขาไม่ได้ปลุกเทียงลินเอ๋อแต่อย่างใดเขาออกจากเปลยวนพร้อมกับฝึกฝนทักษะดาบไม่ไกลไป ทลายภูเขาสวรรค์ฟันทลายสรรพสิ่ง เขาที่ฝึกฝนกับศิลายักษ์ตัดมันออกเป็นส่วนๆเหลือเหมือนกับเต้าหู้โดยพยายามที่จะหาจุดอ่อนที่สุดในศิลาแต่ละก้อน จงซานนั้นคิดวิธีฝึกฝนของตัวเองเป็นวิธีที่ไม่เหมือนกับคนอื่นซึ่งได้มาจากการที่เขาฝึกฝนในการผ่าไม้และผ่าหิน จงซานที่ฝึกฝนวิชาร่างอยู่สองชั่วโมงก่อนที่จะเริ่มนั่งบำเพ็ญต่อ ในเวลาเดียวกันเองเทียนหลิงเอ๋อก็ตื่นขึ้นในที่สุด นางที่เห็นจงซานฝึกฝนอย่างหนักทำให้นางรู้สึกเขินอายเหมือนกัน พรสวรรค์ของเทียนหลิงเอ๋อนั้นเหนือกว่าจงซานเป็นอย่างมาก นางแทบจะไม่ต้องฝึกฝนหนักเลยแต่พลังฝึกตนของนางกลับก้าวหน้ามากกว่าคนอื่น สถานที่แห่งนี้เป็นเนินที่แห้งแล้งจงซานไม่กล้าที่จะฝึกฝนอะไรมากมายนัก เขาทำเพียงแค่ฝึกบั่นทลายศิลาและบำเพ็ญพลังเท่านั้น ขณะที่เขาลืมตาขึ้นจากการบำเพ็ญเขาก็เห็นเทียนหลิงเอ๋อกำลังจ้องมองเขาตาโตท่ามกลางดวงตะวันที่ทอแสงด้านหลังทำให้ใบหน้าของนางดูสง่างามราวกับภาพวาดศิลปะ